กับโยคะ challenge มาครับ
อ๋อ
อ่า
เอ อ เอาเลยไหมครับ
ไม่ยากไม่ยากมากพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
หนึ่งสองสามจับเวลาครับ ผ่านไปห้าวินาทีเท่านั้นนะครับวิกเตอร์ยังคงใช้การกำหนดลมหายใจนะครับเป็นการควบคุมท่านี้ไว้นะครับโชกุนทำท่าถูกไหมเอ่ยอ่า มันต้องเปิดขาออกมาด้านข้างนะครับเด็กๆอ่า พี่กรณ์ไหวไหมครับพี่กรณ์
ไป
ตอนนี้เหลือเพียงห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลา ปรบมือจ้า ท่าแรกทุกคนทำได้ดี อ่า อ่า องลีครับเป็นไงบ้างท่าแรก
อันนี้เรียกว่าท่าแล้วเหรอครับ
ว้าว
อ่า
รอดูเดี๋ยวรอดู
มันช่างง่ายได้เหลือเกิน
ใช่ครับ
โชกุนเป็นไงครับท่านี้
ยากครับ
เออแต่เราทำได้ถึงสามสิบวิเลยนะ
ใช่เราก็พยายามจนได้เนาะ
อ่า วิกเตอร์ครับเมื่อกี้วิกเตอร์กำหนดลมหายใจเข้าออกด้วยพี่อองเห็น
ใช่
เป็นไงบ้างครับ
ตอนแรกเกือบร่วง
เกือบร่วงเลย
หน่อย
เตหน่อยหนึ่ง
ต้องแบบ
balance ให้ได้ ได้รับกันไปคนละสามคะแนน อาจจะง่ายไปสำหรับท่าแรก ท่าต่อไปนะครับมีชื่อท่าว่า Warrior ทู เอ๊ ไปดูกันครับอ่า
โอ้โห นี่มันย่อ
ทำให้เหมือนนะครับมันต้องย่อหน้าขาด้วยนะครับทุกคน อ่า พร้อมไหมครับ
Leg day leg day
พร้อมนะครับ
อ่ะฮะ
ถ้าพร้อมแล้ว หนึ่งสองจับเวลาครับ อ่าพี่กรณ์ส่งเสียงกรี๊ดออกมาแล้วนะครับผ่านไปห้าวินาทีครับ โชกุนมันต้องย่ออีกเปล่า อ่า
ยอมก็ได้
ผ่านไปแล้วสิบห้าวิทุกคนได้สองคะแนนแล้วนะครับ
จะตัดลูก ก่อนมันต้องมือตึงหรือเปล่าก่อนตึงแล้วครับตึงแล้วครับตึงแล้วครับ
กรมือต้องตึงหรือเปล่ากร เอ อ
โอ้ย
ห้า สี่สามสองหนึ่งหมดเวลา
โอ้ ย
ปรบมือ
ดีจังเลยเนาะเหงื่อแตกกำลังดีเลยบอก
เออพี่กันเป็นไงบ้างครับกับท่านี้มันยากหรือเปล่า
เอ่อกลางๆครับ
กลางๆโชกุนล่ะครับโชกุนเป็นไงกับท่าเมื่อกี้ครับ
ยากครับ
ยากแล้วเหรอ
ใช่
แล้วเราทำได้ได้ไงอ่ะ
เราก็ทำได้ได้ดีเพราะเราก็พยายามอย่างเต็มที่เสมอ
อ่า
ถูกถูก
เลิศมากพี่คิมครับเมื่อกี้พี่คิมทำท่าได้สวยงามมากๆ
บอกว่าถ้าเทียบกับย่อธรรมศาสตร์อันนี้สบายมาก
เออ
ไม่รู้ย่อธรรมศาสตร์คืออะไรย่อธรรมศาสตร์คือนี่ฮะ ย่อลงมาอย่างนี้นี่
เออแบบนี้นะครับดังนั้นเนี่ย
เป็นเป็น
ถือว่าสบายๆนะทำไปได้อีกคนละสามคะแนน ต่อไปครับ ท่าที่สามของเราชื่อท่าว่า boat pose นี่
โอ้ท้องเน้นเน้น ท้องเน้นเน้น
เราจะมาจับตาดูกันนะครับว่าจะทำได้หรือไม่
เออ
สังเกตดีๆนะครับว่าขาเนี่ยมันต้องชัน สี่สิบห้า องศาเลย เลย
มีคนจับ
เลย
มีคนจับรักษา
แอะแอะแอะอองลี ไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับนักเรียน
เอาไม่ได้เหรอครับ
ไม่ได้ครับ โชกุนไม่ต่างจากอองลีเลยครับ ทุกคนบิดหันข้างครับบิดหันข้างเลยนั่งบิดหันข้างเลย
ยากจังอันนี้ คุณบอกเลยว่ายากมากๆท่านี้ บางทีอาจจะต้องพยายามเยอะเลยแหละ มา
แต่โชกุนทำได้เหรอละมา
จะกิน อ่ะมา
อาหันข้างครับทุกคนหันข้างเลยนะครับโอเค พร้อมนะครับ
ได้
อองลีเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ทำไม่ได้ครับ
เราต้องลองลูก
มา
ไม่อยากดีกว่าครับ
พยายามกันนะ
เราต้องพยายามกันนะ
เราพยายามกันนะ
โชกุนบิวอัพอองลีหน่อยครับ
มา ลงมันลงอ่ะ คือนิดเดียวพอมานิดเดียวพอ
เดี๋ยว
มาเอ้ย
อ่า
เดี๋ยวอันนี้คือทำอยู่
พี่พูดเลยนะพี่พูดเลยนะโชกุนอองลีถ้าพังพังคู่เลยนะนั่นน่ะ พร้อมนะครับ
เราไปไหนไปกัน
เรา
หนึ่ง สองสามไปครับ อ่า
อ่ะทำไมขาตึงกันเลยอ่ะ
เร็วดี ผ่านไปอองลีถือว่าแพ้แล้วนะครับวิกเตอร์ครับวิกเตอร์วิกเตอร์ผ่านไปสิบห้าวิแล้วได้คน วิกเตอร์แพ้ไปแล้วนะครับวิกเตอร์ที่เหลือครับที่เหลือกันยังไงกัน โชกุนโชกุน แล้วสี่สามสองหนึ่ง หมดเวลา บอกเลยนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ มันเกิดอะไรขึ้นทุกคน
มันมี อะไรครับแถวนี้สาววายเยอะฮะ
เมื่อกี้นี้อองลียอมแพ้ไปก่อนเลยนะคะ แต่ว่าพี่วิกเตอร์ผ่าน สิบห้า วิไปแล้ว ถือว่าทำได้ไป สอง คะแนน ที่เหลือนะครับอีก สี่ คนทำได้ดีเลยรับไปอีกคนละสามคะแนน ยากไหมท่านี้
ยาก ยาก
โชกุนรู้สึกไงบ้างลูก
คุณจริงๆแล้ว รู้สึกดีมากๆครับทำให้เรารู้สึกแบบ healthy มากๆ เหมือนกำลังกินซีวีตรสส้มมันก็รสเลมอนแบบสูตรไร้น้ำตาลเลยครับ
อ่ามันเลิศเลยแหละมันเลิศเลยแหละ พี่กรณ์เป็นไงครับพี่กรณ์
ผมรู้สึกสดชื่นมากๆเลยครับเมื่อกี้
ครับแต่มือไม้สั่นอยู่เหมือนกันนะ
แต่พอมันเหนื่อยๆแบบนี้มันก็ต้องการซีวีอีกสักสองสามขวดอะไรอย่างงี้
อ่ามันต้องการเลยนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูท่าสุดท้ายกันทุกคนท่าสุดท้ายบอกเลยคะแนนความยากมันต้องมากมายจริงๆไปดูท่าสุดท้ายกันครับ
ครับ เกม Yoga Challenge
อ่า
เฮ้ย
อาจจะไม่ยากอาจจะไม่ยาก
สวัสดีครับ
เอออ่ะลองไขว้มือดูก่อนเด็กๆไขว้มือดูก่อนไขว้มือดูก่อนอ่าไขว้มือดูก่อนโอเคแล้วก็ไขว้ขาด้วยไขว้ขาด้วยอ่าแล้วย่อลงไปค่ะย่อลงไปอ่า
แบบ เขาแบบยืดมากเลยอะ
เออโชกุนทำได้ไหม
flexible มาก
โชกุนยืดไม่เท่าเขานะครับ
ไม่เราเราพักพนมมือ perfect
เออโอเค อ่ะยืนก่อนยืนก่อนเดี๋ยวพี่ออกนับหนึ่งสองสามแล้วลงพร้อมกันนะทุกคน โทษนะครับคิมคิมคิมทะเลาะกับมือคิมอยู่หรือเปล่าลูก เกิดอะไรขึ้นกับคิมคะ อ่า
เหมือนเล่นมายากลเลย
อ่าอ่า
ออกมาแค่นี้
อ่า วิกเตอร์ดูไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับเนี่ย ไม่น่าเชื่อเลยนะครับพร้อมไหมครับวิกเตอร์
พร้อม
ทุกคนพร้อมนะครับ
เอาฮะ
ไม่เหยียบขาตัวเองข้างใน
ไม่ไม่ไม่มันแค่ซ้อนปะ
มันแค่ไขว้ขากันไว้
แค่ไขว้แค่ไขว้
เออภาพตัวอย่างขึ้นมาอีกรอบหนึ่งจ้า ขอขึ้นอีกทีจ้ามีไหมจ้า
อย่างนี้เหรอไม่ใช่อย่างนี้
นี่
เนี่ยแค่ไขว้พี่
เหมือนไขว้เหมือนเหมือนไขว้ห้างเหมือนไขว้ห้างนิดนิดอ่า อ่า ชอบคุณบอกรักเลย เลยพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
หนึ่งสองไปครับ มันย่ออีกหรือเปล่า ได้ไปคนละสองคะแนนแล้วนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันการโอเคไหมการหายใจด้วยกัน วิกเตอร์วิกเตอร์มองเพื่อนทำไมครับ
ง่ายเกินไปครับ
หมดเวลาปรบมือ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าท่านี้ก็ยังสามารถทำไปได้ทุกคนเราก็ได้ไปคนละสามคะแนนนั่นเองนะครับดังนั้นเกมนี้เนี่ยเรามีผู้ชนะกันถึงสี่คนด้วยกันนะครับที่ทำทุกรอบผ่านทุกรอบนั่นเองใครบ้างยกมือ ยกมือพี่กรณ์ยกมือแล้ว สี่คนนี้นะครับพี่กรณ์โชกุนกันและเค
ต้องมีรางวัลใหญ่แน่ๆเลยครับพี่อ๋อง
จริง
ใช่ไหมครับ